สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เบิ่งถนนหนทาง นี่คือการลุยเดี่ยวของเมียจริงๆเนาะบ่ได้มีผู้ใดมานำเด้อทุกคน อยู่กลางป่ากลางเขาเด้อจ้า เดี๋ยวเมียจะไปถ่ายบรรยากาศบันบุญบันโพนให้เบิ่งเด้อทุกคนเว้ยสมคือเครื่องตาเจ้าของอย่างนั้นนี่เนาะอันสองเม็ดนี่นะมันแปลกๆขี้แมงวันยังบ่ออกอยู่เนาะตากแดดตากนายเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ เป็นกำลังใจให้เมียหน่อยเด้อท่านผู้ชมเบิ่งแน่ลุยผู้เดียวบ่ได้มีหมู่บ่ได้บ่ได้มีหมู่มีคู่มีเพื่อนมีฝูงคือเขาเจ้านอนไปผู้เดียวโอ้ย <laughs> แต่บ่สนใจแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งถนนไปข้างหน้าเด้อทุกคน เงียบเงียบอุตส่าห์ว่าจอดไกลเที่ยงนาแล้วได้นี่หนทาง นี่หนทางไปข้างหน้าเนาะจ๊ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งหนทางมาข้างหลังเอ้ยมาข้างหลังว่ะเส้นทางกลับมาเดี๋ยวนี้ก็คือคือเส้นทางที่เมียวมา ยังเจ็บอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยยังเจ็บอันแขวบ่แล้วอยู่เขาเจ้าเย็บสี่แผลพุ่นเนาะยังเจ็บอยู่ ยังอ้าปากยากอยู่ เวลาเว้าก็ยังรู้สึกงุบๆเจ้าของอยู่ โอเคจ้า เดี๋ยวไปพบกันอยู่บ้านโพนจ้าฮึเสียงหยังบ่แม่นผีหลอกกลางเว้นหรอบ่เอาไป ไปก่อนแล้วแล้วเขาก็ได้ติดสติกเกอร์งานบุญนะราคาเท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่ก็
สิบพัน
สิบพันกีบ
นั่นละ
เวลาพวกเขาจะมาบุญนะทุกคนเขาเจ้าก็จะมีเอ่อด่านติดใบใบหยังก็เขาเจ้าเอิ้น
พระธาตุโผ่น
บุญพระธาตุโผ่นเนาะกันเป็นค่าธรรมเนียมนะทุกคนหาเขาวัดเขาว่า โอเค และแล้วเมียก็มาฮอดบุญพระธาตุโผ่นบ้านโพนเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนบ่อนแรกที่แวะเขาเลยก็คือเป็นสินไหมลาว เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะเบิ่งบรรยากาศงานบุญเนาะแต่ว่างานบุญอยู่พี่กะปีนี้นะบ่แม่นอยู่พี่ งานบุญปีนี้ก็บ่มีหยังที่จะแบบว่ามีโดดเด่นนะมีแต่แม่ค้าขายเครื่องมาทุกแขวงทุกเขต ราคาสิบแปดพันกีบ โดดเด่นที่สุดก็คือสินนะทุกคนสินหลายๆโอ้ยสินงาม ว้าวส่วนของกินทุกคน
แถมคนแล้วเนาะมาอยู่ว่าแถมคนน่ะ
ผัดซีอิ๊วบาร์บีคิว เดี๋ยวเราต้องขออย่างก่อนนะทุกคนแล้วเราจังไหวมาหากินต่อหาก็เห็นห้านแรก ฮ้อนฮ้อนแฮงคุณสภาพอ้าว <laughs> เห็นไหมค่ะก็เจ้าแนม ส่วนหลายก็จะเป็นอาหารจีนนะคะในคนจีนคนเวียดหลายๆเนาะทุกคน งานมีตั้งแต่วันที่หกพุ่นเนาะงานเขาจะมาขาย ให้เบิ่งราคา ตัวสิบแปดพันกีบเสื้อผ้าเด็กน้อยก็ได้มีแต่ตัวถึกๆเนาะ
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอร์
ต้องถือเงินมาหลายๆด้วยทุกคนมางานบุญ
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอร์
ลาถือด้ามแม่แม่เลยลูก
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอร์
ถือด้ามแม่แม่ได้สิเบิ่งสิส่งเสือนี่
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอร์
สิบพันสิบห้าพันอ๋อมีแต่เสือเด็กน้อย แต่เป้าหมายของเราก็คือ
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอ
ไปกินน้ำมะพร้าวจ้าฮ้อน ร้อนจ้าเราต้องมาร้านนี้จ้ะ
ร์
โอ้ยอยากกินตามมะพร้าว
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอร์
สบายดี ไม่ค่ะแล้วก็คือบ่บ่ค่อยยิ้ม
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอร์
เอาน้ำมะพร้าวให้เอื้อนนะลูก เอาจอกห้าพัน
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพัน
มีแต่จอกหกบ่หกก็ได้จ้ะ
เข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเดอร์เลเดอร์ เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้า
ฮอนแดดฮอนแดด คนนั้นไม่ค่ะแล้วยิ้มไปเปื่อยทางนี้
เลเดอร์เลเดอร์
โอ้ยหอนแหงพี่น้องเลย
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อ
มากันมาแดดๆตั้งแต่หนทางเขามาเนาะเขามาบุญนี่ทุกคนต้องเตรียมเงินไว้ก่อนเด้อว่า หนึ่งค่าเอ่อค่าของงานบุญสิบพันสองปีรถรถจักรในสำหรับรถจักรรถมอไซค์อะเนาะ รถมอไซค์นี่สิบพันรถใหญ่ก็สิสามพันเนาะทุกคน เขามาก็มีค่าจอดรถจักรอีกสิบพันกีบพอดีเป็นสามพันขนาดรถจักรได้นี่นะแต่เป็นรถใหญ่ก็จะประมาณสี่สิบพันอะไรทุกคน
ขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพันเข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งได้เด้อ
แถมเข้ามาในงานก็มีแต่ของราคาถูกๆเนาะ
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขายเลเดอร์สิบพันสิบห้าพัน
ห่านเก่าห่านเดิมที่เคยเข้า
ขายเลเดอร์
เอาข้าวเปียกให้ได้
เลเดอร์เลเดอร์ส่งเสื้อขาย
สบายดี สบายดีเจ้าของห่าน
สวัสดีเด้อ
อ้ายเจ้าของห่านบ่ยิ้มใส่ข่อยเห็นได้สนะแนวนี้นะบ่
ของห่านมีแต่น้ำ น้ำแม่
<laughs> เจ้าของห่านน้ำแม่
ยิ้มได้ไหมลูกยิ้มหวานได้ใจตาหวานเนี่ยลูกยิ้มหวานยิ้มหวาน
ได้ใส่ตะวันให้ดู
ได้ยิ้มหวานในโทรศัพท์ก่อน
ตะวันให้ดู โอ้เพิ่นมีป้านพุ่นนะอืม ขายทั้งตำมะฮุ่งนำเนาะ
แม่
อ๋อ
อย่างเพื่อกระเปีย
มาทุกปีก็กินทุกปีเนาะฮะนี่เฮานะ
ยังมีอยู่กับปอกกับปุ้นลายอยู่ยังไม่ได้เห็น
อืม มียังงั้นเนาะ
ลำเรื่อง
ลำเรื่องมาแต่ทางใดนะ
จังหวะเรื่องมาใช่เรา เรื่องมาแต่ใต้
โอ้ลำเรื่องมาแต่ใต้เด้อทุกคนมืดได้ฮะมีลำเรื่อง
เปิดงาน
วันเสาร์ไหมเนาะ
ที่สามวันจันทร์บ่เรา
อ๋อถึงวันจันทร์
เปิด
อ๋อ
งาน
โดย มีหมอลำเรื่องเด้อทุกคนเด้อผู้ใดอยากมาเด้อวันจันทร์มีหมอลำเรื่องมาแต่ปักเซ
เรื่องไปใต้
ยังบ่ทันฮอดไซพี่น้อง หิวแล้ว กินก่อนจังอย่างนะทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ เดี๋ยววันจันทร์นี่เมียจะมาถ่ายอีกรอบเดี๋ยวทุกคนจะมาถ่ายหมอลำเรื่องให้เบิ่งเนาะ บ่แม่นบ่แม่นหมอลำเรื่องอย่างเดียวเด้อเจ้าของก็อยากเบิ่งหมอลำนำหั้นนะ สอนสอนเกือบ เกือบราคาถึกๆทุกคน สหพัน วิสาพันกีบหนึ่ง เขาเบิ่งเกิบกันนะสามพันกีบ นี่นี่นี่มักมักคู่นี่ทุกคน โอ้แต่ว่ามันลอกเนาะสีมันลอกเนาะเสียดาย ผู้สาวสบายดีผู้สาว <laughs> ราคาถูกทุกคนเนาะ แต่ก็บ่มีเงินซื้อคือเก่าเนาะยางเบิ่งจะซื้อวันนี้นะบ่ได้ซื้อยางเด้อทุกคน พอบ่มีแนวมากสิไปหาสไลเดอร์ทุกคนจะสไลเดอร์จะใส่ประเทศนี้บ่ <laughs> มาหาหลอดมาหลอดแดดๆจ้าแต่ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเนาะ ตัวนี้งามตัวนี้งามค่ะเจ้า <laughs> สบายดีลูก ลูกสาวจักลูกไผ <laughs> ก็เจ้างงก็เจ้าวะ ตอนน้อยๆจะไงเฮ็ดทรงผมคือกันอีกได้โอ้ย
ถ่ายรูปอ่ะ
เอาจะมาแต่ใส่เกาะ
บ่ค่อย ค่อยถ่ายเจ้าบ่
ฮะ
ค่อยมาแต่เบียร์ลาว
เบียร์ลาวโอ้
มาลองถ่ายรูปกันหน่อย
อันไหนก็
มาลองถ่ายรูปกันหน่อย
แบบถ่ายเป็นคลิป YouTube
อ๋อยูทูบเบอร์โอ้ดัง
โดย
ตายแล้วที่ได้ดัง
<laughs> ชื่อได้ได้เนาะชื่อต่อเนาะ
เอ้ยสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลยจ้ะ
ชื่อได้ได้เนาะมาจากบุตรเบียร์ลาว
ค่อยซื้อลิก
<laughs> ชื่อหยังก็
ซื้อลิก
ลิก ถอดถอดแมสให้เบิ่งหน่อยแป๊บนึง
ซ่องซ่องซ่อง
ค่อยอายนะ
นะ
แก้วค่อยอันนั้น
ซ่องมันจะได้นี่ซ่อง
ข้าวโพดนั่นนึง
ช่องบอสไตล์ลุยเดี่ยว
ภาษาลาวบ่
ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คืออยู่แดด อุ้ยได้ตากล้องไหมวันนี้ โอเคขอบใจเด้อเมื่อกี้ในเราจับกล้องให้นะเมื่อกี้นี้ คนจับกล้องกันหน้าตาดีดีทุกคน รอ สบายดี
สบายดี
อ้า
คนบ้านป่าคาดอนพุ่นแหละ
<laughs> อุ้ยคนในเมืองสบายดีคนในเมือง <laughs> อุ้ยหาก็เห็นหน้าเห็นตา
อุ้ยสบายดีพี่น้องนะ
เอ้ย
โอ้ เอฟ ซี ละลายเด้อ กินละลายนั่นนี่ก็ดิ
เอฟ ซี ซื้อยังก่อนเพิ่นซื้อยังก่อนนางนางนางยังก่อนนี้
น้องดีดีอันนี้
ดีดีเออไปสบายดีไปสบายดีอันอันนี้เพิ่นก็ไหม คนงาม คืองามแท้เฮ้ยงามเด้
ย่อย
งามงาม
บ่เฮ็ดได้สิบ่มีเงินให้ซ้ำ
<laughs>
ฝากฝากฝากซ่องนำเด้อ
จ้าเอาฝากเลย
เปิดใหม่
ฝากเลย
อ่าสะใภ้คำเขาใหญ่ว่าซั่น
สะพายคำเขาใหญ่ป้า
หากจักจักลงไปสังแหน่ดอกลงลงตามภาษาบ่ค่อยเห็นหั้นนะ
โอ้ <laughs> ลงไปเรื่อยๆนะเฮ้ยเนาะ
ไปเรื่อยๆเอาไปเอามาคลิปสองวิก็ลง
<laughs> โอเคเฮ้ยขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ฝากติดตามให้เด้อลูกสะใภ้คำเขาใหญ่
ลูกสะใภ้คำเขาใหญ่
เด้อ <laughs> ผู้นี้ได้คำเขายังเออคำเขายังลูก
กินได้เบิดอันนี้น้อยใหญ่กินได้เบิด
<laughs> โอ้ยฮอนแดดจ้าพี่น้องจ้าฮอนแดดเต็มกิน โอ้ยผู้สาวในเพลงผู้สาวงาม คุณนะ เป็นคนงามบ่ได้เด้อคอยนะสบายดี <laughs> โอ้เสือหาเรางามอยู่เด้อเสือหานี่กัน ลายสกอตทุกคนสนใจลายสกอต แล้วเท่าไรก็ลายสกอตนี่กันนะ คืองามแท้สีนี่นะ นางตัวคือบอสีสีนางเขากับตัวแค่นี้นะ นี่นะ เทียบกับข้าวขาว เดี๋ยวจะมาโซนของกินนะจ๊ะทุกคน มาเปิดงานมือแรกเนาะคนก็ยังพันหลายปันใดก็จะเลาะเบิ่งก่อนนะทุกคน
เห็นหลายเทื่อพอดีนี่ใครแน่
เออ <laughs> อ้ายปิ้งไก่ซ้อนเด้ ซ้อนปิ้งไก่ กินบ่อยยังไงสิตินนะคันกินได้เด็กซื้อแล้ว พาไปเฮ็ดแขวว่าละกินยาก <laughs> อืม อันนี้น้ำตาลน้ำตาลทุกคน น้ำตาลจริงๆ
ขนมมาปลาขายกันได้นี่ของเฮาก็ได้เฮาจะมาเมื่อยล่ะ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะก็บ่ได้มีหยังโดดเด่นเอ้ยก็บ่ว่าบ่แม่นว่าบ่โดดเด่นเนาะก็โดดเด่นเบิดซุอย่างแต่บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังหั้นนะ ปอกมักมี่อ๋อปอกมักมี่ แตงโมจ้าแตงโมอุ้ยหมักโมนะคือหน่วยใหญ่แท้ หน่วยใหญ่ๆหน่วยถ้าได้ก็ไม่ใหญ่
สิบสามบ่อนขาย
เออหน่วยมักใหญ่หนึ่ง
ซิมโลดมันซิมโลด หวานหวาน
เอออยากได้เด้เนาะเขาคือบ่มีบ่อนใส่บ่
สดจะมีน้ำตาลก็ น้ำตาลก็
น้ำตาลน้ำตาลมีทุกมุมน้ำตาลเนาะ
ตาลสดตัวไหน อัน แนวใดก็ได้ว่าสิมาเจ้าเลยท่านกลางไปมันสิบ่ให้นะ
หลังจากที่เมียวไปถ่ายมาเบิดสมองสมุมแล้วเนาะทุกคนมุมได้ก็จะประมาณขายเสื้อผ้าหน้าผมเท่านั้นเองเนาะ ก็ราคาถึกๆถ้าผู้ใดมาก็เตรียมเงินมาหลายๆเด้อทุกคนเพราะของราคาถึกหลายใจมันก็อยากเมาๆไปแน่เนาะ คลิปนี้เมียวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชมทุกท่านเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อเจ้า สบายดีเดี๋ยววันจันทร์พอกันใหม่